ครับในคลิปนี้เราก็จะมาดูเรื่องของการเขียนโปรแกรมภาษา Python นะครับเพื่อ ตรวจจับวัตถุที่เราต้องการภายในภาพนั้นๆนะครับหรือภายในภาพเฟรมวิดีโอก็ได้นะครับ ก็สำหรับการตรวจจับวัตถุภายในภาพนะครับโดยใช้ โมดูล Cascade classifilier ใน OpenCV นะครับซึ่งเขียนโดยภาษา Python เนี่ย นะครับ อันดับแรกเราก็จะต้องมีไฟล์นะครับไฟล์วิดีโอที่เราต้องการเอามาตรวจจับนะครับอีกไฟล์นึงก็คือไฟล์ฐานข้อมูลภาพนะครับซึ่งไฟล์ฐานข้อมูลภาพเนี่ยมันจะมีนามสกุลเป็น XML นะครับอันนั้นต้องผ่านการ training มาก่อนเดี๋ยวเราต้องการจะตรวจจับวัตถุ อะไรภาพอะไรนะเราก็จะต้องเอาข้อมูลภาพพวกนี้มา train นะครับมาผ่านกระบวนการ training เสร็จปุ๊บเราก็จะได้ไฟล์ XML มานะครับเดี๋ยวถ้ามีโอกาสคลิปหน้าเราจะ สาธิตวิธีการทำภาพ ไฟล์ XML หรือไฟล์ฐานข้อมูลภาพนะครับ วันนี้เรามาใช้กันก่อนนะครับโอเค นะครับ ตอนนี้เรามีไฟล์อยู่แล้วนะครับหนึ่งไฟล์แล้วก็มีไฟล์ฐานข้อมูลอยู่แล้ว นะครับ ตัวอย่างอันแรกเราจะตรวจจับ หาสัญญาณรูปสัญญาณไฟจราจรก่อนที่อยู่ตามถนนนะครับที่เราไปถ่ายวิดีโอมาแล้วเราก็จะมาตรวจจับมัน นะครับเพราะฉะนั้นการจะตรวจจับ รูปไฟเขียวไฟแดงเนี่ยนะครับเราก็จะต้องมีไฟล์ฐานข้อมูลภาพก่อนในที่นี้ชื่อว่า trafficlight นะครับ .xml นะครับส่วนไฟล์วิดีโอ ที่ถ่ายมานะครับก็จะมีชื่อว่า traffic นะครับ traffic.mp4 นะครับโอเค ทีนี้ เราเปิดโปรแกรมนี้มาก่อนเลยหรือเขียนโปรแกรมนี้ก็ได้นะครับโปรแกรมนี้เป็นโปรแกรมสำหรับ เปิดไฟล์เฉยๆนะครับยังไม่มีการตรวจจับอะไรเลยนะครับมันมีคลิปก่อนหน้านี้ ที่พูดถึงเรื่องของการเปิดไฟล์วิดีโอไว้ นะครับโค้ดก็ประมาณนี้นะครับอันนี้เราลองรันดูก่อน อันนี้ก็จะเป็นการเปิดไฟล์วิดีโอเฉยๆนะครับเปิดขึ้นมาเฉยยังไม่มีการตรวจจับอะไร ถ้าทีนี้เราต้องการจะตรวจจับนะครับเราก็ใช้โมดูล cascade classifilier นะครับเรียก ไฟล์ฐานข้อมูลภาพที่เป็นไฟล์ XML ขึ้นมานะครับเพราะฉะนั้นวิธีการก็คือเรามีไฟล์วิดีโอแล้ว นะครับต่อไปเราก็จะต้องโหลดไฟล์ XML เข้ามา นะครับในการโหลดไฟล์ XML เข้ามาเนี่ยเราก็จะเอาไว้ใน ตัวแปรตัวหนึ่งนะครับในที่นี้ให้ชื่อ detect นะครับ object แล้วกันนะครับ detect object นะครับเท่ากับ cv2 เลยครับ cv2 dot นะครับ cascade นะครับ classifilier แล้วก็ใส่ ชื่อ ใส่เลย trafficlight .xml เพราะฉะนั้นข้อมูลที่เราต้องการตรวจจับทั้งหมดเนี่ยก็จะอยู่ใน ตัวแปรที่ชื่อว่า detect object โอเค ทีนี้เราก็โหลดข้อมูลมาเก็บไว้ในตัวแปรนี้เรียบร้อยแล้วนะครับ ขั้นตอนต่อไปก็คือเราจะดึงเฟรมวิดีโอออกมาทีละเฟรมนะครับ เพื่อมาตรวจจับว่าในเฟรมนั้นนะมันมีภาพที่เราต้องการอยู่หรือไม่นะครับ เพราะฉะนั้นขั้นตอนแรกเลยก็คือเอาเฟรมมาเปลี่ยนเป็น grayscale ก่อน นะครับ เพราะว่าเฟรมที่เราดึงออกมาจาก ไฟล์วิดีโอเนี่ยมันจะเป็นภาพสีนะครับ แต่เวลาเราตรวจจับเนี่ยเราจะตรวจจับ จากภาพที่เป็นภาพหรือ grayscale นะครับ เพราะฉะนั้นเราก็จะบอกว่า gray เท่ากับ cv2.cvt color นะครับ แล้วก็ frame แล้วก็ cv2 color นะครับแล้วก็ bgr to gray นะครับอันนี้ก็คือเป็น grayscale นะครับโอเค ทีนี้เปลี่ยนภาพ grayscale เรียบร้อยแล้ว เราก็เรียกใช้ตัว detect ได้เลยนะตัว detect object ได้เลย โมดูลเนี่ยสำหรับ detect object ใน OpenCV เนี่ยมันจะชื่อว่า detect multi scale นะครับ ตั้งตัวแปรขึ้นมาตัวหนึ่ง feature นะครับ feature จะเท่ากับ detect นะครับ object นะครับ ก็คือตัวบนนี้นะครับ ที่เก็บฐานข้อมูลไว้เนี่ย นะครับ detect object นะครับ dot detect multi scale scale แล้วก็ภาพ gray นะครับ จากนั้นก็ใส่ตัวแปรไป 2 ตัว ให้เป็น 1.1 กับ 6 แล้วกัน นะครับ ตัวแปร 2 ตัวนี้นะครับ ตัวแรกเนี่ยเราเรียกว่า scale factor นะครับ หรือเราจะกำหนดแบบนี้ก็ได้ครับ เป็น scale Factor เท่ากับ 1.1 นะครับ แล้วตรงนี้เราก็ใส่เป็นคำว่า scale factor นะครับ สำหรับค่า scale factor ก็คืออัตราส่วนของภาพที่จะถูกย่อลงมานะครับ ในการค้นหาวัตถุที่ต้องการนะครับ ยกตัวอย่างเช่นอันนี้ถ้าเราให้ scale factor เนี่ย นะครับเป็น 1.1 นะครับนั่นหมายความว่าภาพมันจะถูกสเกลลงมาเหลือประมาณสัก 10% แล้วก็มาค้นหาวัตถุภายในภาพตรงนี้ นะครับ หรือถ้าเกิดเราระบุเป็น 1.2 นะครับ มันก็จะถูกสเกลลงมา 20% นะครับ แล้วก็สเกลหา วัตถุที่เราต้องการภายในภาพ นะครับ โดยส่วนใหญ่แล้วค่า scale factor จะต้องมากกว่า 1 ขึ้นไปนะครับ มากกว่า 1 ขึ้นไป เพราะฉะนั้นเราก็ลองระบุดูได้นะครับ ว่าจะใช้สเกลเท่าไหร่นะครับ ซึ่งถ้าสเกลมีค่าใกล้เคียง 1 มากเท่าไหร่ มันก็จะมีความ แม่นยำในการตรวจจับเพิ่มมากขึ้นนะครับสำหรับค่า scale factor ตรงนี้เป็นเขาเรียกว่า min neighbor นะครับ min neighbor นะครับซึ่งตรงนี้เรา อาจจะให้ค่าเป็น 6 นะครับ ซึ่ง min neighbor จริงๆ แล้วมันก็คือสำหรับค่า min neighbor นะครับ ก็คือค่า จำนวนของสี่เหลี่ยมนะครับ ที่ จะต้องตรวจสอบว่ามันใช่หรือไม่ใช่ภาพที่เราต้องการนะครับ หรือจะเรียกค่าหนึ่งว่าค่า threshold ก็ได้นะเพราะฉะนั้นค่าที่ min neighbor ที่ ให้ประสิทธิภาพค่อนข้างดีเนี่ยก็จะอยู่ระหว่าง3ถึง6นะครับ ยกตัวอย่างเช่น ถ้าเรากำหนด min neighbor ไว้เท่ากับ0เนี่ยแสดงว่า เมื่อเราตรวจจับเจอปุ๊บนะครับ ในภาพสี่เหลี่ยมเนี้ยมันก็จะตีว่าเป็นภาพที่ใช่ ในสิ่งที่เราต้องการค้นหาเลย โดยไม่มีการตรวจสอบเลยนะครับ ว่าจริงๆแล้วมันใช่หรือไม่ใช่นะครับ ถ้าเรากำหนด min neighbor เป็น0อย่างเงี้ยนะพอมันเจอมาปุ๊บมันก็จะทำสี่เหลี่ยมออกมา บอกว่าเจอแล้วก็ใช่ภาพที่เราต้องการค้นหาเนี่ย จำนวนมากเลย นะครับ จะสังเกตว่ามันมีหลายภาพนะครับส่วนแต่ถ้าเกิดเรากำหนด min neighbor เป็น 6 นะครับ เพราะฉะนั้น เมื่อมันตรวจจับเจอภาพที่เราต้องการแล้วเนี่ย มันจะตรวจสอบก่อนว่าอันนี้ใช่ไหมนะครับ ถ้าเกิดมันใช่นะครับ ตั้งแต่ 6 ขึ้นไปเนี่ย มันถึงจะทำกรอบล้อมรอบตรงนี้นะครับ เพื่อแสดงว่ามันเป็นภาพที่เราต้องการค้นหาจริงๆนะเพราะฉะนั้นมันก็เหมือนเป็นค่ากลางค่าหนึ่งที่เราตั้งไว้ว่าให้มันคัดกรองก่อนว่ามันใช่จริงๆนะ ครับ เพราะฉะนั้นสังเกตว่าถ้าเราตั้ง min neighbor ไว้ 6 เนี่ยนะครับ ภาพสี่เหลี่ยมเนี่ยมันก็จะเหลือแค่กรอบเดียวในการล้อมรอบสิ่งที่เราต้องการนะครับ แสดงว่ามันมีการตรวจสอบ ว่าใช่หรือไม่ใช่เนี่ยนะครับ มีความเข้มข้นเพิ่มมากขึ้นนะครับ มันก็จะให้ ความแม่นยำหรือประสิทธิภาพในการตรวจจับเพิ่มมากขึ้นนะครับสำหรับค่า min neighbor อ่ะโอเคนะครับ ทีนี้เราได้แล้วนะครับต่อไป ก็ อันนี้มันจะทำการ detect multi scale เนี่ยมันจะทำการตรวจค้นหาภาพนะครับที่เราต้องการนะภายในเฟรมวิดีโอให้เรา นะพอเรามันเจอปุ๊บเนี่ยเราก็จะต้องให้มันแสดงผล นะครับทีนี้วิธีการแสดงผลก็คือ เราก็ ไอ้ค่าที่มันตรวจจับเจอเนี่ยตำแหน่งต่างๆที่มันตรวจจับเจอเนี่ยมันจะถูก เก็บไว้ในฟังก์ชันที่ตัวแปรที่ชื่อว่า feature นะครับ feature ตัวนี้เป็นตัวแปรประเภท list นะครับ มันเก็บตำแหน่งที่มันตรวจจับภาพเจอไว้นะเพราะฉะนั้นถ้าเราต้องการตำแหน่งมันเราก็จะต้องบอกว่า x y นะครับแล้วก็ w h นะครับซึ่ง x ก็คือตำแหน่ง x y นะครับ ของภาพที่มันหาค้นหาเจอนะครับส่วนตัว w กับ h ก็คือความกว้างและก็ความสูง นะครับของภาพที่เราตรวจจับเจอนะครับซึ่งไอ้พวกนี้มันคือค่าที่อยู่ในฟีเจอร์นะเพราะฉะนั้นเราก็จะบอกว่า มันจะต้องอยู่ในฟีเจอร์ นะครับฟีเจอร์ แล้วก็ เราก็จะต้องสร้างตัวสี่เหลี่ยม นะครับขึ้นมาครอบภาพที่เราต้องการ นะครับ cv rectangle นะครับใน ตัวแปรเฟรมนะครับตัวแปรเฟรม แล้วเราก็จะบอกว่าตรงนี้เป็นตำแหน่ง x กับ y ก็คือตำแหน่ง ของสี่เหลี่ยมที่มันค้นหาเจอนะครับแล้วก็ต่อด้วยความกว้าง ของภาพนะครับ แล้วก็ ความสูง ของภาพ นะครับบวก h แล้วก็อันนี้ก็เป็นสี นะครับ สีของสี่เหลี่ยมที่เราจะวาดลงไปในภาพนะอันนี้ก็คือความหนาของสี่เหลี่ยม นะครับ ความหนาเนี่ยก็ถ้าตัวเลขมากขึ้นก็จะมี กรอบสี่เหลี่ยมก็จะหนามากขึ้นนะครับอันนี้ก็จะเป็น BGR นะครับ R ก็คือ red ถ้าเราให้เป็น255แสดงว่ากรอบมันเป็นสีแดง นะครับ อันนี้ลองรันดูนะครับว่าตรวจจับได้ไหม โอเคตรวจจับได้แล้วเห็นไหมครับมันก็จะทำกรอบสีแดงๆเข้ามาล้อมรอบ ไฟที่เราต้องการค้นหา นะครับเห็นไหมครับ โอเค การทำงานของมันก็คือเวลามันตรวจจับเจอแล้วเนี่ย สิ่งที่มันไอตัว โมดูล detect multi scale เนี่ยนะครับ มันก็จะส่งค่ากลับมาเป็นตำแหน่งที่มันค้นหาเจอนะครับ ส่งตำแหน่งทั้งหมดกลับมาอยู่ใน feature ซึ่งใน feature เนี่ยมันจะประกอบไปด้วยตำแหน่ง x y นะครับที่มันหาเจอ นะครับ แล้วก็ความกว้างแล้วก็ความสูงของภาพที่มันหาเจอ เพราะฉะนั้นพอเราใช้คำสั่ง for ปั๊บเนี่ย มันก็จะวนลูปเท่ากับจำนวนสี่เหลี่ยมที่มันหาเจอในแต่ละเฟรมนะครับ นี้เราอยากรู้ว่าค่าในเนี้ย มันเป็น ค่าอะไรกันแน่เนี่ยนะครับ เราสั่งพิมพ์ได้นะครับ สั่งพิมพ์ได้ นะครับ print feature ดูเลยก็ได้ ลอง run ดู เห็นไหมครับ ที่มันพิมพ์ออกมาคือ feature นะครับ คือ feature ทีนี้ค่าที่ใน feature เนี่ยมันก็จะมีอันนี้ค่า x ค่า y นะฮะก็คือตำแหน่งที่ x 132 กับ y 34 นะครับเป็นตำแหน่ง x y นะครับ จากนั้นความกว้างของกรอบสี่เหลี่ยม หรือภาพที่เราหาเจอเนี่ยคือ 40 พิกเซล ความสูงคือ 60 พิกเซล นะครับสังเกตว่าอันนี้หมายความว่าใน 1 เฟรมเนี่ย มันเจอ 2 ภาพนะมันก็จะได้สี่เหลี่ยม 2 อัน อีกเฟรมนึงถัดมาก็เจอ 2 ภาพนะครับ มันจะมีบางเฟรมที่เจอ 3 ภาพนะครับ เช่น เฟรมนี้เห็นไหมครับ เฟรมนี้ เจอสี่เหลี่ยม นะเจอสี่เหลี่ยมทั้งหมด 3 ภาพไม่ให้เจอสี่เหลี่ยมเจอไฟแดงทั้งหมด 3 ภาพ มันก็จะทำสี่เหลี่ยมทั้งหมด 3 อัน นะครับเนี่ยครับ ใน 1 เฟรมเนี่ยถ้ามันเจอ 3 ภาพมันก็จะมีสี่เหลี่ยมทั้งหมด 3 กรอบนะครับ เหมือนค่าในตัวแปร list เมื่อกี้ที่ให้ดูเพราะฉะนั้นค่า x กับค่า y เนี่ย นะครับ มันก็คือค่าตำแหน่ง x y มุมนี้ เห็นไหมครับมุมนี้ นะอันนี้คือค่า x กับ y นะครับ ส่วน w คือค่าอะไร w คือค่าความกว้างของ ภาพสี่เหลี่ยมที่มันหาเจอ ส่วน h คืออะไร h ก็คือภาพ ความกว้างความสูงของกรอบมันนั้น นะครับ เพราะฉะนั้นแสดงว่า ในเฟรมหนึ่งเนี่ยเห็นไหมครับ มันเจอ 3 ภาพมันก็จะมีสี่เหลี่ยม3รูปนะครับ1รูป2รูป แล้วก็3รูป นะครับโอเค เนี่ยครับคือตัวอย่างการตรวจจับภาพที่เราต้องการ ภายในเฟรมวิดีโอหรือในไฟล์วิดีโอแบบง่ายๆ โดยการใช้ตัว cascade classifier นะครับ อ่านข้อมูลจากไฟล์ฐานข้อมูลภาพเข้ามานะครับ จากนั้นก็ใช้ตัว Object ใช้ตัว detection multi scale นะครับ ค้นหาภาพ นะที่เราต้องการภายในแต่ละเฟรมแต่ละเฟรม แล้วก็ส่งค่ากลับออกมาเป็นตำแหน่งที่เราต้องการ เสร็จแล้วเราก็ใช้ คำสั่ง rectangle ในการวาดสี่เหลี่ยมนะครับ ไปครอบสิ่งที่เราค้นหาเจอไว้นะครับ จริงๆพอมันตรวจจับได้แล้วเนี่ย พอเราครอบตำแหน่งมันได้แล้วเนี่ย เราสามารถที่จะ ครอปนะครับ หรือ copy ภาพนั้นๆไปใช้งานต่อได้ หรือไปประยุกต์ทำงานอื่นๆได้ เพราะฉะนั้นการตรวจจับเนี่ยจะใช้โค้ดสั้นๆ และก็ง่ายๆนะครับ แต่ส่วนสำคัญก็คือตัวไฟล์ฐานข้อมูลนะครับ ซึ่งถ้าเกิดเรามีไฟล์ฐานข้อมูลปั๊บเนี่ย เราสามารถจะตรวจจับอะไรก็ได้เท่าที่เราต้องการ นะครับ ผมยกตัวอย่างง่ายๆนะครับ ถ้าผมจะเปลี่ยนเป็น ตรวจจับหน้านะครับ ผมก็แค่ เปลี่ยน ชื่อไฟล์เป็น face นะครับ ให้มันตรวจจับใบหน้า นะครับ มันก็จะตรวจจับใบหน้าได้แหละนะครับ โค้ดเราใช้เหมือนกันหมดเลยนะ แต่สิ่งที่เราเปลี่ยนก็คือตัวไฟล์ฐานข้อมูลภาพนะครับ หรือเราต้องการตรวจจับรถนี่นะครับ ถ้าเรามีไฟล์ฐานข้อมูลที่เป็น ของรถอยู่แล้ว เราก็แค่เปลี่ยนนะครับ ชื่อไฟล์ XML ไฟล์ฐานข้อมูลนั้นๆนะครับ แล้วก็ car.avi นะครับ พอดีไฟล์วิดีโอเราเป็น AVI นะครับ ก็เลย โอเค เห็นไหมครับ มันก็จะตรวจจับรถได้ นะครับ โอเค ก็ประมาณนี้นะครับสำหรับ การตรวจจับวัตถุ ภายในภาพนะครับ หรือการตรวจจับวัตถุภายในเฟรมวิดีโอ นะครับ ที่สำคัญเลยก็จะมีอยู่ 2 ตัวนะครับ ก็คือ Cascade classifilier ตัวนี้ ซึ่งจำเป็นต้องมีไฟล์ฐานข้อมูลภาพอย่างที่บอกแล้ว นะครับ โอเค อีกตัวหนึ่งก็คือตัว detect multi scale นะครับ โอเคครับสำหรับคลิปนี้ก็เป็นการตรวจจับวัตถุลองเอาไปประยุกต์ใช้กันดูนะครับ คลิปหน้าถ้ามีโอกาสก็จะว่ากันเรื่องของการสร้างไฟล์ฐานข้อมูลภาพใช้เอง นะครับ ซึ่งมันจะช่วยให้เราตรวจจับได้ทุกอย่างเลยที่เราต้องการนะครับ ถ้าเราสามารถสร้างเองได้นะครับสำหรับคลิปนี้ก็ขอบคุณครับ สวัสดีครับ